ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล ในคลิปนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกล่องทำคลอดปลาครับ หรือกล่องกักปลาป่วยนั่นเอง ที่คุณเห็นในคลิปนี้เป็นปลาหางนกยูงซึ่งผมเลี้ยงไว้มีประมาณ สี่ถึงห้า สายพันธุ์ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่กำลังตั้งท้องและเกิดลูกแล้วที่คุณเห็นถ้าสังเกตดีๆจะเห็นลูกเขาวิ่งไปมาในกล่องทำคลอดนี้ ซึ่งผมจะสังเกตว่าตัวไหนที่ท้องเขาใหญ่ผมก็จะเอามาแยกไว้แบบนี้แหละครับ แล้วเราก็จะได้ลูกปลา ถ้าเราปล่อยให้เขาเกิดออกมา แล้วก็เลี้ยงไว้ในภาชนะที่แคบก็จะทำให้ลูกปลาที่เกิดออกมาโดนปลาที่เป็นตัวพ่อตัวแม่หรือตัวอื่น ที่อยู่ในบ่อเลี้ยงเดียวกันกินได้ง่ายๆครับผม ถ้าเลี้ยงไว้ในบ่อเดียวกันนี้ควรมีภาชนะที่กว้างพอสมควร ดังนั้นคุณก็จะมีปลาหางนกยูงออกมาเรื่อยๆให้เห็นครับ จากการแยกกล่องครั้งนี้ทำให้ผมได้ปลาทั้งหมดเกือบ หกสิบ ตัวครับ จากแม่ปลาแค่ สี่ถึงห้า ตัวเท่านั้นครับ จะมีตัวที่เกิดลูกดกๆก็มีนะครับ บางตัวก็มีลูกดกถึง สิบเจ็ดสิบแปด ตัวเลยครับ บางตัวที่ลูกมีไม่เยอะก็ สามสี่ ตัว ห้า ตัวไปในนั้นแหละครับ คะกันไป สวนศรีนาไม้ผลเราปลูกไม้ผลยืนต้น ไม้ป่าเศรษฐกิจ และยังปลูกไม้ผลยืนต้นเมืองหนาวยังมีเลี้ยงสัตว์น้ำอีกครับผม เราสอนคลิปทำเกษตรและลงคลิปทุกวันอังคาร ขอขอบคุณผู้เข้ามารับชมทุกคนขอให้ผู้ชมจงมีแต่ความสุขและความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกันทุกคนครับผม